และนี่ก็คือฟีเจอร์ใหม่ในแอปพลิเคชัน Messenger ที่มันดีมากๆนะครับ เพราะว่าเราสามารถกำหนดแชทที่คุยกันในห้องแชทได้นะครับ ว่าข้อความแชทนี้เนี่ยจะถูกลบหลังจากครบ 24 ชั่วโมงแล้วนั่นเองนะครับ และที่สำคัญถ้าคู่สนทนาคู่แชทของเราเนี่ยเขาแคปหน้าจอหรือว่าอัดบันทึกวิดีโอหน้าจอนะครับ มันจะบอกเราทันทีเลยว่าฝ่ายตรงข้ามแอบบันทึกแอบอัดอยู่นั่นเองนะครับทำให้เรารู้ตัวได้ทันทีเลยครับว่าไอคนที่เราคุยอยู่เนี่ยมันแอบแคปแชทแอบบันทึกคลิปนั่นเองนะครับ วิธีการใช้งานฟังก์ชันนี้ในแอป Messenger จะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ เรามาดูกันเลยนะครับสำหรับการใช้งานฟังก์ชันแชทลับในแอป Messenger นะครับที่จะช่วยลบข้อความลับๆของเราภายใน 24 ชั่วโมงนะครับและถ้าคู่สนทนาเขาแคปหน้าจอไปเนี่ยมันจะแจ้งเตือนเราทันทีเลยนะครับโดยการเริ่มใช้งานนะครับอันดับแรกให้เราเข้าไปที่แอป Messenger ของเราเลยครับ หลังจากเข้ามาในแอป Messenger แล้วนะครับเราก็เข้าไปที่ห้องแชทของคนที่เราอยากคุยนะครับอย่างในที่นี้ผมจะเข้าไปคุยกับนายตึงนะครับกดเข้าไปได้เลย พอเราเข้ามาในห้องแชทแล้วนะครับถ้าเราอยากให้ข้อความที่เราคุยกับคนคนนี้เนี่ยเป็นความลับและเป็นข้อความที่จะถูกลบอัตโนมัติภายใน 24 ชั่วโมงนะครับและที่สำคัญถ้าคนที่เราคุยด้วยแคปหน้าจอเนี่ยมันจะแจ้งเตือนขึ้นมาทันทีนะครับเราจะต้องไปเปิดฟังก์ชันในการใช้งานคุยแบบแชทลับนะครับโดยให้เราสังเกตที่สัญลักษณ์ตัว i ที่อยู่บริเวณมุมขวาบนของห้องแชทนั่นเองพอเจอแล้วนะครับให้เรากดเข้าไปได้เลยครับ พอเรากดเข้ามาแล้วนะครับเราจะอยู่ที่หน้านี้เลยครับจากนั้นให้เราเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ เลื่อนลงมาด้านล่างสุดเลยนะครับแล้วเราจะเห็นว่ามันมีเมนูข้อความที่จะหายไปนะครับโดยปกติแล้วเนี่ยฟังก์ชันนี้เนี่ยจะถูกปิดอยู่นะครับตรงนี้ให้เรากดเข้าไปเปิดได้เลยครับ พอเข้ามาในเมนูข้อความที่จะหายไปแล้วนะครับจากนั้นให้เราติ๊กเลือกที่หัวข้อ 24 ชั่วโมงนั่นเองนะครับ เพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับโดยทางระบบจะอธิบายว่าข้อความจะหายไปหลังครบระยะเวลาที่เลือกก็คือ 24 ชั่วโมงนั่นเองนะครับหลังจากที่เราเปิดการตั้งค่าตรงนี้เสร็จแล้วนะครับเราก็ย้อนกลับออกไปที่ห้องแชทได้เลยไปคุยตามปกติได้เลยนะครับพอเรากลับมาในห้องแชทแล้วนะครับจะเห็นข้อความอธิบายนะครับบอกเราว่าตอนนี้เนี่ยห้องแชทนี้เนี่ยได้เปิดฟังก์ชันข้อความที่จะหายไปนะครับมันจะขึ้นทั้งของเรานะครับแล้วก็จะขึ้นทั้งของคู่สนทนาเลยนั่นเองนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราก็พิมพ์พูดคุยข้อความแชทได้ปกติเลยครับ ยกตัวอย่างอย่างในที่นี้ผมส่งข้อความแชทไปแล้วนะครับสิ่งพิเศษที่เพื่อนๆจะเห็นเพิ่มขึ้นมานะครับก็คือระยะเวลานั่นเองนะครับตรงนี้เนี่ยระยะเวลาเหลืออยู่ 23 ชั่วโมงนะครับหลังจาก 23 ชั่วโมงไปแล้วนะครับข้อความนี้ก็จะถูกลบทันทีนั่นเองนะครับก็เหมาะมากๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่คุยกับใครบางคนที่ต้องการให้เป็นความลับนะครับแล้วให้ข้อความเหล่านั้นเนี่ยลบไปเองโดยอัตโนมัตินั่นเองนะครับและอีกหนึ่งข้อดีอย่างที่บอกไปแล้วนะครับถ้าคู่สนทนาของเราเนี่ยทำการแคปหน้าจอมันจะแจ้งเตือนทันทีนะครับอย่างผมจะกดแคปหน้าจอนะครับ ทางนี้แคปหน้าจอแล้วเห็นไหมครับ มันจะขึ้นแจ้งเตือนทันทีเลยนะครับว่านายตึงจับภาพหน้าจอนั่นเองนะครับทำให้เรารู้ได้ทันทีเลยว่าคู่สนทนาของเราเนี่ยแอบแคปข้อความของเราไปแล้วนั่นเองนะครับและสุดท้ายนะครับในกรณีที่เราอยากยกเลิกการใช้งานฟังก์ชันการคุยแบบข้อความหายไปอัตโนมัติแบบนี้นะครับเราก็สามารถเข้าไปยกเลิกได้ที่เดิมเลยครับโดยเข้ามาในห้องแชทนะครับจากนั้นไปที่สัญลักษณ์ตัว i ที่อยู่บริเวณมุมขวาบนนะครับกดเข้าไปเลยพอเข้ามาแล้วนะครับทำเหมือนเดิมเลยครับเลื่อนลงไปด้านล่างสุดเลยนะครับจนเจอเมนูข้อความที่จะหายไปนะครับตรงนี้เราก็กดเข้าไปได้เลยนะครับจากนั้นก็ติ๊กเลือกที่หัวข้อปิดนะครับเพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับเราย้อนกลับออกมาใช้งานได้ตามปกติเลยนะครับและข้อความที่เราจะคุยต่อไปนี้เนี่ยมันก็จะไม่ถูกลบอัตโนมัติแล้วนั่นเองนะครับจะเห็นว่ามันไม่ขึ้นระยะเวลาในการนับถอยหลังแล้วนั่นเองนะครับและนี่ก็เป็นฟังก์ชันดีๆในแอป Messenger ที่นายตึงหนืดเอามาฝากกันในวันนี้นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสุดท้ายนี้ก่อนจากกันไปฝากกดถูกใจกดแชร์คลิปนี้กันด้วยนะครับและเพื่อไม่ให้พลาดคลิปวิดีโอดีๆแบบนี้ฝากกดติดตามทุกช่องทางที่ได้รับชมนายตึงหนืดด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนบ๊ายบายครับ